ชีวิตบักลา
Go
Let's go man.
ไปไหน ไปไหนก่อน
ขอนแก่นครับผม
ไปขึ้นเครื่องที่ไหน
ในข้างที่
ดอนเมือง
สุวรรณภูมิ
ไปไหนนะ
ดอนเมือง
ไม่ใช่
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิครับ
บ๊ายบายครับเจอกัน
ขอบคุณครับ
เฮ้ย ตอนนี้รีบไหม
รีบจะไม่ทันเอาเนี่ย2 นาที สบาย อย่าโลกเลย
อย่า safe safe นะ
ไม่ทันตอนนั้นเจ้า โอเคนะครับเอาเลยครับมากเลยครับ
มากเลยครับพี่
โก้นะครับ
พี่เต่า
ครับ
พี่เต่าตาน้ำมันไทยแลนด์
My boss แพ้แน่
เฮ้ยเพื่อน
แทบแทบแทบ
เชียงราย
ขอให้ผมได้เฉิดฉายบ้าง
ตอนเกิดผมพอดีเลย
วางแผนไม่ต้องได้แล้ว
ไอเบียร์ต้องจบสกอร์ให้ได้นะเพื่อน
สกอร์ไหนอีกอะ
สกอร์อะ
ตัดสินใจ
ยิงไปสองลูกก็นะ
ไหวแล้ว ไหวแล้ว
อยู่กับบ้านพี่ไม่ดีนะ
ได้เลยครับ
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 วันนี้ พวกเราจะเดินทางไปจังหวัดขอนแก่นกันนะครับ
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ
โอเคครับไป
แล้วอมอะไรขึ้นเครื่องด้วย
ฟันเหยินพี่ หมดใจพี่ไหม
หลับเฉย กระตุกแมวนะ
ท่านผู้โดยสารคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ท่าอากาศยานขอนแก่นค่ะ
ครับ สวัสดีครับโอกาสหน้าเรียนเชิญใหม่
ครับ มองไม่เห็น
Let's go.
สวัสดีครับ
ครับไปไหน
วันนี้ ผมจะไปอุดร
เฮ้ย
เอ้ย ไม่ใช่ขอนแก่นนะครับ
ถึงยัง
ตอนนี้เราถึงอุดรธานีแล้วครับ
ไม่ใช่
เอาถึงขอนแก่นแล้วครับ ตอนนี้รอรถอยู่ครับรถมารับกำลังมารับครับ
มองไหนครับ มองไหน
ไหน
กัน
ที่นี่อะไรอร่อยเบียว
พี่อะไรอะ
อะไรเลย
ก็อร่อยทุกอย่างแหละครับ
เฮ้ย
พูดเพราะเลย
อับมากเลยอ่ะ
อ้าว เนี่ยเพิ่งคลอดได้โอ้กว่าจะให้เขาเยี่ยมนาน
มีลมมาเหรอพี่ ฮะ
ร่มสโมสร
เฮ้ยเขาแจกเหรอ
แจกแล้ว โรเบิร์ตมาแจก
ตอนไหนวะเนี่ย ยืนโม้อยู่เรื่อยเปื่อยเลยเนี่ยอยู่ดีมีร่มใช้ละ
ไปกลับกรุงเทพ
กลับไปกลับบ้าน
กลับมา
กลับมา
ไปพี่ เสร็จแล้วกลับกรุงเทพ
พี่แซมสั้น
ครับ
ไปติดต่อพี่แซมสั้น
พี่แซมสั้น
พี่แซมสวัสดีครับพี่แซม
ไอ้คนหล่อลวง
ถึงแล้วครับ เดี๋ยวจะไปไหนแล้วเข้าไปพักแล้วก็
เข้าไปพักแล้วก็รอไปซ้อมตอนเย็นแล้วพบกัน